นี่จ้า สบายดี สวัสดีพี่น้อง ยินดีต้อนรับสู่ Kar V.P อีกเด้อพี่น้อง หรือว่าก้าบ่าวลาว มื้อนี้บ่าวก้ากะพาพี่น้องมาหาเห็ดพี่น้อง เป็นมื้อที่ 4 แล้วนี่ มาพบมาพ้อกับเห็ดระโงกเหลืองพี่น้อง จุ่มน้อยๆ จุ่มน้อยๆ พี่น้องเอ้ย มาหามื้อที่ 4 แล้ว มื้อนี้เห็ดน่าจะออกบ่หลาย เพราะมันออกหลายมื้อแล้ว พ้อเห็ดระโงกเหลือง มื้อนี้ฝนบ่ตก ฝนบ่ตก หาเห็ดม่วนๆ เลย นี่ทุกคน เอ๊ะ หมุ่นเมื่อไรเห็ดน่ะ มาคุบในนี่บ่ ทางเห็ดบาน นี่ นี่ เอาไปไหนอีก นี่จ้า หมู่เดียวเด้อนี่พี่น้อง เห็ดเหลือง เห็ดเหลืองพี่น้อง โอ้ย นี่เห็ดเหลืองๆ นี่จ้า มาอีกแล้วเห็ดเหลืองเลย มื้อนี้บ่เห็นคนมาหาปานใดพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามื้อนี้เป็นมื้ออันห่อข้าวประดับดิน แล้วเขาเจ้าก็ลงไปใส่บาตร ยังเหลือแต่บ่าวก้านอนนาเฝ้างัวอยู่นา แล้วก็เลยว่าบ่ได้ไปใส่บาตรนำหมู่พี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทาน ก็เลยว่าได้มาหาเห็ดพี่น้อง นี่ พ้ออีกแล้วทุกคน เห็ดระโงกขาวนี่ไข่ นี่ ยังมีอีก ยังมีอีก นี่ นี่จ้า ดอกใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย ป๊าด พี่น้อง ไปพ้ออีกแล้ว นี่ นี่ เห็ดระโงกขาว โอ้ย ตุบุตุบุอยู่นี่ นี่ มาพี่น้องเก็บนำกันจ้า นี่ เก็บเพลินๆ เลยมื้อนี้นี่ นี่จ้า นี่ เออ รู้อะไร ป๊าด พี่น้องเอ้ย เสียแต่มันบานก่อนพี่น้อง นี่ผู้ เสียแต่บานก่อนผู้ จักดอกอันเดียวเขาสินับให้เบิ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 ป๊าด พี่น้อง 12 ดอกผู้ เสียดายแต่บานก่อนเนาะพี่น้องเนาะผู้ ผู้ เดี๋ยวเขาสิเอาดอกบานกันพี่น้อง เออ แตก มันยังแข็งอยู่ก็เอาดอกบาน อ๋อ บานคักอีหลี อยากเห็นตอนมันจุ่มๆ เลยพี่น้องเอ้ย ผู้ ตัวจุ่มหาบ่หลายจ้ะ งามอีหลี โอ้ย ปะลุปะลอยอยู่ นี่ นี่จ้าพี่น้อง งามๆ นี่เป็นเห็ดเผาะ เห็ดเผาะก็ออกพี่น้อง เห็ดเผาะอ่อนๆ น้อยๆ พี่น้องเอ้ย เก็บมื้อที่ 4 ก็ยังหมานอยู่จ้าพี่น้อง เก็บฮอดมื้อที่ 4 แล้วนี่ เห็ดก็ยังออกแบบหลายๆ จุๆ จึบๆ เลย ยังหมานอยู่คือเก่านี่ นี่จ้า ปะลุปะลอยอยู่นี่ พี่น้องเอ้ย หมานอีกแล้วจ้า นี่นะพุ้น สองดอกผู้ใดนี่ เห็ดระโงกขาว เก็บเห็ดพร้อมพี่น้องเอ้ย ฟังยาพ่อเพิ่นอันเทศน์พร้อม เพิ่นเทศน์ห่อข้าวประดับดิน เฮาบ่ได้ไปไส เฮาก็ฟังเอา ฟังอยู่บ้านเอาพี่น้องเอ้ย ถูหญ้าเอาอยู่บ้าน หาเห็ดพร้อม อยู่ป่าอยู่ดง นี่พี่น้องเอ้ย งามแต่เห็ดไปเลย ได้สองดอก พี่น้องเอ้ย นี่ นี่ ป๊าด ที่เตา พูน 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 งามแท้ๆ นี่นะ นี่นะ โอ้ย เห็ดอวยซั่วอีกแล้ว ใกล้ๆ กันหนึ่ง ใกล้ๆ กันหนึ่ง นี่ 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 งามอีหลีนี่ นี่พี่น้องเอ้ย ใหญ่คักบ่ โอ้ย ใกล้ๆ กันเนี่ย นี่ กำลังว่าสิกลับแล้วพัดเห็นเห็ดอวยนี่ นี่พี่น้อง สิเต็มคุแล้ว เคิ่งคุแล้ว เคิ่งถังสีใหญ่ไปได้นี่ โอ้ ซุมเจ้านี่เห็นอยู่บ่จ้านี่ เห็นอยู่บ่นี่ งามๆ ทั้งนั้นเลยนี่ มีแต่ตัวงามๆ ทั้งนั้นเลยนี่ นี่ นี่ นี่จ้า นี่ ป๊า ฮ้อนคักพี่น้องเอ้ย ไม่มีหยังเลยดอก นี่ ได้สี่ดอกพี่น้องเอ้ย ได้ตกเลย ได้สี่ดอกก็ได้ น้องนี่ ป้า ไข่เห็ดระโงกนี่ เห็นอยู่บ่ โอ้ย เออ อ้วเลยนี่ นี่ งามคัก เห็ดระโงกขาวเลยนี่ กำลังจุ่มๆ เห็ดไข่ห่านนะพี่น้องเขาเอิ้น พี่น้อง เห็ดไคนี่จ้ะนี่ พี่น้อง นี่เห็ดโป่งนี่งามแท้ เอ้ย สวยอยู่พี่น้องเอ้ย นี่ นี่ นี่จ้า นี่งามแท้พี่น้องเอ้ย เห็ดเอ้ยสวยอยู่นี่ งามนะพี่น้อง โอ้ จบคลิปเลยเด้อพี่น้อง มาจบท้ายด้วยเห็ดโป่งพี่น้องเอ้ยนี่ ได้เห็ดโป่งแล้ว แล้วก็สิเมือแล้วบัดนี้ สวยแฮงเลยพี่น้องเอ้ย บ๊ายบาย ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้บ่าวก้าแหน่เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจพี่น้องเอ้ย บ๊ายบาย บัดนี้ มื้อหน้าพ้อกันใหม่เด้อจ้าพี่น้อง